one ลุมพินี ยี่สิบสี่ นักสู้ชั่งน้ำหนักผ่านเกณฑ์พร้อมแลกเดือดศึก one ลุมพินี หกสิบสี่ ศึก one ลุมพินี หกสิบสี่ เดินเครื่องเต็มกำลังพร้อมมอบความมันให้ถึงใจแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วประเทศรับชมสดพร้อมกันทั่วโลกในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศผ่านการถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ โดยนักสู้ฝีมือฉกาจทั้ง ยี่สิบสี่ ชีวิตผ่านการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเรียบร้อยพร้อมประชันฝีมือสุดกำลังเพื่อชิงแต้มชัยมาครอง ล่าสุดมีการปรับเปลี่ยนโปรแกรมหนึ่งคู่โดยคู่ระหว่างกุหลาบดำสจเปียกอุทัยที่มีคิวจะขึ้นชกกับเคียมรันนาบาติ ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า ปอ ต้องถูกถอดยกคู่ออกไปเนื่องจาก กุหลาบดำ มีอาการบาดเจ็บกระทันหันขอถอนตัว ดูคลิป one ลุมพินีวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่โอท็อปอขวัญเมือง versus พาแฮม กีราช พาแฮม versus จอร์แดน ด้วยเหตุนี้จึงมีการขยับเอาคู่ของพาแฮมกีราชดาวรุ่งฟอร์มร้อนวัย ยี่สิบ ปีจากอิหร่านและจอร์แดนก็อดเฟรสเซน นักสู้วัย สามสิบเอ็ด ปีจากออสเตรเลียขึ้นมาเป็นคู่เอก โดยจะปะทะกันในกติกาไว้รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ และได้คู่ระหว่าง นาวาเอกสอสมหมาย พบกับนพเดชชห้าพยัคฆ์ในกติกาไว้พิกัดเฉพาะ แคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอ เข้ามาสมทบครบ สิบสอง คู่ตามเดิม ตีใหญ่ versus ชูโต้ ด้านคู่เอกภาคอินเตอร์เป็นการเปิดศึกกู้ศรัทธาของสองนักชกที่ต่างพลาดท่าพ่ายน็อกมาในไฟล่าสุดระหว่างตีใหญ่พีเคแสนชัย จอมบูอาวุธหลากหลายวัย ยี่สิบสาม ปีจากยะลาพบกับชูโตซาโตะ นักชกลีลาดีวัย ยี่สิบหก ปีจากญี่ปุ่นในกติกามวยไทยพิกัดเฉพาะ แคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอ สำหรับนักกีฬาที่จะขึ้นชกในศึกวันลุมพินีทุกคนจะต้องผ่านการวัดระดับน้ำชั่งน้ำหนักและตรวจสุขภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดโดยคำนึงถึงเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นอันดับหนึ่งหากมีการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำไม่ผ่านจะมีการเจรจาตกลงกันเรื่องชดเชยค่าน้ำหนักเพื่อให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้ โดยนักกีฬาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนของศึกวันลุมพินี หกสิบสี่ ผ่านเกณฑ์การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นที่เรียบร้อยและจะสู้กันในพิกัดน้ำหนักตามที่ตกลงไว้ตามด้านล่าง โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึกวันลุมพินี หกสิบสี่ คู่เอกพาแฮมกีราชชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหก ปอ versus จอร์แดนก็อดเฟรสเซนชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ คู่รองเด่นภูไทย เอ็ม ซี ซุปเปอร์เล็กมวยไทยชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสอง ปอ versus เพชรเมืองศรีวันของอม เอ็ม บี เค ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดแปด ปอ มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอ เพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงษ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ปอ versus ดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอ ดาบดำปตททองทวีชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ปอ versus แหลมสิงห์สอเดชพันธ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดแปด ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอ โรโบคอปรัดโกยิมชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอ versus ก๊อตใต้เพชรบุรีชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอ เพชรนิลังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ปอ versus อัครเดชกวยบางคอแหลมชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ปอ มวยไทยรุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบห้า ปอ ตีใหญ่พีเคแสนชัยชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ปอ versus ชูโตซาโตะชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอ โยฮันเอสตูปินานชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก ปอ versus โคอูตะโอโมริชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่ ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอ นาวาเอกสอสมหมายชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหก ปอ versus นพเดชชห้าพยัคฆ์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสี่ ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอ อิสฟากเซอร์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ ปอ versus ฟิลิปเป้เนโกชาเดนชั่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสี่ ปอ เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ เจียงหลูมินชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ปอ versus ซาโตชิคาตาชิมะชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ปอ มวยไทยแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอ บรูโนเอซิวิโดชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอ versus โชยะอิชิกุโรชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอ ปล้ำจับล็อกแคทเวท หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอ แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์และติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง watch dot onef dot com บางประเทศ Facebook และ YouTube วัน บางประเทศ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที